สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาฟังคอมเมนต์นานาชาติของเพลง สายตาหลอกกันไม่ได้ จาก Ink Waruntorn กันครับ เพลงนี้ปล่อยออกมา สอง ปีแล้ว ปัจจุบันมียอดวิวบน YouTube ถึง สี่สิบ กว่าล้านวิว ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกมาจากอเมริกา บอกว่า เพลงนี้ทำให้ขนลุก ฉันชอบเสียงร้องของเธอ ส่วนเพลงนี้ก็เพราะมาก ฉันรักเลย ความเห็นต่อไปจากฟิลิปปินส์ ฉันเชื่อว่าฉันอาจจะเป็นคนฟิลิปปินส์คนเดียวที่ชอบฟังเพลงนี้ สวัสดีอิง ฉันชื่นชอบเพลงของคุณจริงๆ หวังว่าจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเร็วๆนี้ ส่งความรักและความชื่นชมอย่างมากมาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าจะมีคอมเมนต์อื่นๆจากฟิลิปปินส์อีกไหม ความเห็นต่อมา ฉันฟังเพลงไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วมันก็ดีไม่เคยเปลี่ยน รู้สึกดีที่ได้ฟังเพลงสดใสสดใส ท่ามกลางเพลงป๊อปบาดหูอื่นๆ คอมเมนต์ต่อไปในภาษาสเปน ชอบเพลงนี้มาก ความเห็นถัดมาจากฟิลิปปินส์ ยังฟังเพลงนี้ซ้ำๆอยู่ใน playlist ฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจที่เธอร้อง แต่ก็รักเพลงนี้มาก แฟนเพลงตัวจริงของคุณจากฟิลิปปินส์ ฉันรักคุณพี่อิง คอมเมนต์ต่อไป นี่มันเยี่ยมมาก ฉันรัก T-Pop มันให้ความรู้สึกต่างไปจากเพลงตะวันตก ทำให้ฉันอยากเรียนภาษาไทย ต่อครับ เพลงนี้น่ารักมาก ทุกวันนี้ฉันว่าฉันฟังแต่เพลงไทยเยอะมาก ขอบคุณ ความเห็นต่อมาจากรัสเซีย ว้าว เพราะมากๆ รัก จากรัสเซีย คอมเมนต์ต่อมาในภาษาจีน น่ารัก น่ารัก นักร้องน่ารัก เพลงก็น่ารักด้วย คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนาม สวัสดี ฉันเป็นคนเวียดนามที่กำลังฟังเพลงไทย เพลงนี้สุดยอดและฉันก็ชอบ ด้วยรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ว้าว เป็นเพลงที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันได้ฟังมาในปีนี้เลย ขอบคุณ ความเห็นถัดมา ตามมาจาก live stream ของ พี พี และบิวกิน ขอบคุณทั้งคู่ที่ทำให้ฉันรู้จักเพลงที่งดงามและร่าเริงนี้ บี แอล ของไทยทำให้ฉันอินกับเพลงและวัฒนธรรมไทย ซึ่ง บี แอล ในคอมเมนต์นี้ก็หมายถึง Boy Love หรือว่าซีรีส์ชายชาย ที่โด่งดังมากในต่างประเทศนะครับ คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย ฉันมาจากมาเลเซีย แต่ฉันรักเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมาจากฟิลิปปินส์ ฉันรักเสียงของพี่อิง รักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปจากบราซิล บราซิลรักเพลงของคุณ ความเห็นต่อมา ภาษาไทยเป็นภาษาที่น่ารักมาก หวานมาก คอมเมนต์ต่อมาจากไต้หวัน เป็นนักร้องหญิงที่น่ารัก เพลงก็เพราะและผ่อนคลาย ฉันรักประเทศไทย เพราะว่าฉันมีลูกสาวที่เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน คอมเมนต์ต่อมา โอ้ my god ฉันรักเพลงไทยมาก ความเห็นต่อมาจากเวียดนาม โอ้ my god ฉันรักเสียงร้องและเพลงของคุณ รักจากเวียดนาม ความเห็นต่อไปจากเวียดนามอีกนะครับ เพลงนี้ดีมาก ฟังซ้ำหลายรอบแต่ก็ยังติดเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดไปจากอินโดนีเซีย พระเจ้า เธอน่ารักอย่างกับดอกเดซี่เลย ความเห็นต่อมาจากมาเลเซีย ฉันชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงมาเลเซีย ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย น่ารักมากจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาก็จากอินโดนีเซียอีกครับ เพลงไทยเพลงนี้ติดหู ขอบคุณนะครับที่ติดตามและฟังกันจนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ